สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Craft Fiction โลกของนิยายเสียง ถ้าคุณชอบนิยายรัก ดราม่า หรือเรื่องเล่าก่อนนอน อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดตอนใหม่จากเรา ก่อนฟังอย่าลืมกดไลค์ กดหัวใจ และแชร์ให้เพื่อนๆ จะเป็นกำลังใจให้ทีมงานได้มากเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังนิยายเสียงกันเลยค่ะ
เรื่องหัวใจมาเฟีย ตอนที่ห้า เงาในปารีส เส้นทางที่ไม่มีวันหวนกลับ สนามบินสุวรรณภูมิ เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบห้านาที วารีสวมฮู้ดสีเข้มและหมวกแก๊ปดึงต่ำบดบังใบหน้า ท่ามกลางฝูงชนที่เร่งรีบไปมา เธอก้าวช้าๆ แต่มั่นคง ราวกับทุกก้าวนั้นต้องใช้แรงใจมากกว่าแรงกาย ท่ามกลางความสั่นสะท้านภายในใจที่คอยขับเคลื่อนเธอไปข้างหน้า ความไม่แน่นอน ความกลัว และความหวัง ผสมผสานกันจนเธอแทบจะขาดใจ ธามถือกระเป๋าเดินทางใบเล็กเรียบง่าย ไร้สัญลักษณ์บ่งบอกใดๆ แต่สำหรับเขา สิ่งที่บรรจุในนั้นคืออาวุธและอุปกรณ์ลับที่จำเป็นในการเอาตัวรอด สายตาของธามกวาดมองอย่างระมัดระวัง ท่ามกลางแสงไฟนีออนเย็นๆ และเสียงฝีเท้ารอบข้างที่ดังก้อง ฉันไม่เคยคิดว่าทุกอย่างจะง่ายขนาดนี้ วารีกระซิบด้วยเสียงสั่นเครือ ดวงตาที่พยายามกวาดมองหาความปลอดภัย แต่ก็ไร้ที่พึ่ง ฝ่ามือบางเหงื่อชื้น ไม่มีอะไรที่ง่ายในโลกนี้หรอก ธามตอบเสียงต่ำ ทว่าแฝงไปด้วยความหนักแน่น แต่เราต้องทำให้มันง่ายที่สุดเท่าที่จะทำได้ ก่อนที่ไฮดราจะรู้และส่งคนมาตามเรา ห้องรับรองลับ ชั้น บี ของสนามบิน ทางเข้าสู่ชั้นใต้ดินที่ไม่มีแผนผังสนามบิน ถูกเปิดด้วยคีย์การ์ดพิเศษโดยพัด อดีตสายข่าวผู้มีเครือข่ายลับทั่วโลก และอดีตทหารข่าวกรองของรัฐบาลที่ไม่มีชื่อในระบบใดๆ วารีจำได้ถึงคืนหนึ่งเมื่อสิบปีก่อน แม่กระซิบว่า ถ้าแม่หายไป อย่าตามหา มันไม่คุ้ม เธอไม่รู้ว่าคำพูดของแม่ในวันนั้นทำไมยังคงหลอกหลอนอยู่ในหัว ทำไมแม่ต้องหนี และหนีใครกัน ในอดีต วารีเคยมีวัยเด็กที่ดูธรรมดา หรืออย่างน้อยก็เคยคิดเช่นนั้น จนกระทั่งวันหนึ่ง แม่หยิบตุ๊กตาหมีตัวเก่ามากอดแน่น แล้วแง้มซิปเล็กๆที่ท้องตุ๊กตาออกมา ข้างในมีสมุดบันทึกปกดำขนาดพอดีมือซุกซ่อนอยู่ แม่ย่อตัวลงข้างเธอ กระซิบแผ่วเบาเหมือนกลัวใครจะได้ยิน อย่าบอกใครนะลูก ถ้ามีคนรู้ แม่อาจจะไม่ได้อยู่กับหนูอีกต่อไป ตอนนั้นวารีไม่เข้าใจ เธอคิดว่าแม่แค่เล่นเกมสายลับที่เคยอ่านด้วยกันอยู่ทุกคืน แต่สายตาของแม่ในวันนั้นไม่ใช่สายตาเล่นๆ มันเต็มไปด้วยความกลัว ความหวัง และความรักที่แอบซ่อนอะไรบางอย่างไว้อย่างแน่นหนา จนวันนี้ เธอเพิ่งเริ่มเข้าใจความหมายของมัน เธอสะบัดหัวไล่ภาพทรงจำเก่าๆ ก่อนสายตาจะจ้องไปยังประตูลิฟต์เหล็กตรงหน้า เส้นทางที่ไม่มีวันหวนกลับ ภาพตัดกลับมาสู่ปัจจุบัน พัดพาธามและวาลีผ่านลิฟต์บริการที่ดูเหมือนถูกลืมโดยสายตาทั่วไป ลิฟต์ส่งเสียงคลืดคลาดชวนขนลุก ขณะเลื่อนลงสู่ความมืดที่เย็นเฉียบ คุณจะปลอดภัย เมื่อถึงที่นั่น พัดส่งเอกสารให้วารีในจังหวะที่ไม่มีใครพูด แล้วถ้าเขารอเราอยู่ที่ปารีส วารีถาม สีหน้าแข็งกร้าวขึ้น แม้หัวใจจะสั่น ผมก็หวังว่าพวกคุณจะวิ่งเร็วพอ พัดกล่าวเสียงเรียบ บนเครื่องบิน เที่ยวบินตรงสู่ปารีส วารีนั่งริมหน้าต่าง มองออกไปยังท้องฟ้าที่มืดมิดไร้ดาว แม้ความมืดภายนอกจะครอบงำ แต่ภายในใจกลับสว่างไสวด้วยคำถามและความกังวล ธามนั่งเงียบข้างๆ หายใจสม่ำเสมอ เหมือนกำลังรอเวลาให้นับถอยหลัง นายไม่อยากรู้หรอ ว่าทำไมฉันถึงมั่นใจว่า ราอูลยังอยู่ที่ปารีส วารีถามเสียงเบา แต่เต็มไปด้วยความหมาย ธามหันมามองหน้าเพียงเล็กน้อย ก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงเย็นชาที่แฝงไปด้วยความมั่นใจ ไม่จำเป็น เธอไม่ใช่คนที่จะเสี่ยงถ้าไม่มีเหตุผล วารีอมยิ้ม ก่อนจะเงยหน้ามองเขา ขอบคุณที่เชื่อใจ แม้บางครั้งฉันก็ยังไม่มั่นใจในตัวเอง ผมไม่ได้เชื่อ ธามพูดพร้อมกับหลับตาลงเอนเบาะ แต่แค่เลือกที่จะอยู่ข้างคุณ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ธามเอ่ยเสียงเรียบแต่น้ำเสียงมั่นคง สนามบินชาเดอโกล ประเทศฝรั่งเศส เวลา หกโมงสี่สิบนาที เสียงประกาศบนเครื่องบินปลุกวารีจากภวังค์ ขอบหน้าต่างเผยภาพแสงไฟบางเบาของมหานครปารีสกำลังลอยเข้ามาใต้เมฆเงาหนา แสงเช้าจางๆลอดส่องเข้ามาในอาคารกระจกใส ขณะพวกเขาต่อคิวยาวเหยียดสู่ด่านตม ใจของวารีเต้นระส่ำ แม้เอกสารปลอมจะไร้ที่ติ แต่ฝ่ามือกลับเย็นเฉียบ เมื่อเจ้าหน้าที่ขอให้เธอถอดหน้ากาก วารีเกือบหยุดหายใจ จังหวะนั้นเงียบราวกับโลกหยุดหมุน ก่อนที่รอยยิ้มจางๆของเจ้าหน้าที่จะปรากฏขึ้น และประทับตาให้เธอผ่านไป คนของพัดอยู่ที่นี่ด้วยสินะ ธามกระซิบ วารีพยักหน้าเบาๆ แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่าบนชั้นสองของสนามบินมีสายตาคู่หนึ่งจ้องผ่านเลนส์ซูมระยะไกล พร้อมรอยยิ้มเย็นเฉียบ วารีสโลชา ในที่สุดเธอก็มาปารีสจนได้ ย่านมองมาดเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที ฝนโปรยปลายเบาๆ คลอเคล้าในอากาศหนาวเย็นของปารีส เงาของตึกเก่าและโบสถ์ยิ่งเพิ่มความลึกลับให้กับสถานที่นี้ วารีและธามเดินเลียบซอยแคบๆ สายตากวาดมองทุกมุมรอบตัว หัวใจเต้นรัวโดยไม่รู้สาเหตุ แต่ลึกลงไปคือความหวาดกลัวที่แทรกซึมจนแทบควบคุมไม่ได้ เราไม่ได้มาเที่ยวเล่นที่นี่นะ เสียงธามกระซิบ ฉันรู้ แต่ฉันรู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังตามเรา วารีหยุดเดินและหันกลับมองซอยด้านหลังตามไม่กระพริบ ร่างบางในเสื้อกันฝนที่หลุดลุ่ยออกมาจากมุมตึกทำให้วารีสะดุ้งเล็กน้อย หัวใจของเธอแทบหยุดเต้น นั่นไง เธอกระซิบเบาๆ พวกเขายังไม่ปล่อยเราแน่ ธามก้มลงจับมือวารีแน่นกว่าเดิม ใจเย็นไว้คุณ อย่าปล่อยให้ความกลัวสั่งการ แม้สายตาของธามจะแฝงความกังวลลึกๆ แต่เสียงตอบกลับหนักแน่นราวกับปูนปั้น เมื่อพวกเขาเข้าใกล้ประตูเหล็กสนิมที่ซ่อนตัวในมุมตึก ราอูลคนลึกลับโผล่ออกมาโดยไม่ทันตั้งตัว ราอูลปรากฏตัวเงียบเชียบจากเงามืดของตรอก ชายหนุ่มมีอายุในราวห้าสิบปี ใบหน้าเรียบเฉยและมีรอยแผลจางๆ ใบหน้าของเขาซ่อนความเย็นชาที่ยากจะอ่านออก ดวงตาสีเข้มจ้องมองวารีอย่างเต็มไปด้วยความทรงจำที่เจ็บปวด ลูกสาวของอิทธิพล หน้าเธอเหมือนแม่มาก น้ำเสียงของราอูลแหบพร่า ราวกับกำลังพูดถึงความลับที่ถูกฝังลึกในใจ คุณรู้จักแม่ฉันด้วย ราอูลยิ้มอย่างเจ็บปวดก่อนจะก้าวเข้าใกล้ มากกว่าที่เธอคิด มากกว่าที่เธอเคยรู้ เขาพาเธอไปยังห้องนั่งเล่นที่เต็มไปด้วยหนังสือเก่าและกลิ่นฝุ่น ไฟแสงสลัวสาดส่องบนโต๊ะที่มีสมุดบันทึกปกหนังเก่าอยู่ตรงกลาง ราอูลหยิบสมุดนั้นขึ้นมาก่อนจะโยนลงบนโต๊ะเสียงดัง นี่คือความจริงทั้งหมด ข้อมูลการทดลองมนุษย์ รายชื่อผู้ควบคุมไฮดรา และ ราอูลชะงักไปเล็กน้อย หน้าสุดท้ายมีชื่อที่เธออาจจะไม่อยากเชื่อ ธามรีบเปิดสมุดอย่างใจจดใจจ่อ สายตาหยุดที่ชื่อหนึ่งที่จารึกไว้อย่างชัดเจน ด็อกเตอร์วรัญญาสโรชา ไฮดราไทยแลนด์ ศูนย์หนึ่ง ผู้เชี่ยวชาญพันธุกรรม หายตัวไปเมื่อสามปีก่อน วารีชะงัก หัวใจเหมือนถูกบีบรัดแน่น แม่ฉันอยู่ในไฮดรา เสียงแทบจะกลั้นน้ำตาไม่อยู่ ราอูลส่ายหน้า หรือไม่ก็อาจจะแฝงตัวอยู่ในนั้น ยังไม่ทันพูดต่อ เสียงกระจกแตกก็ดังขึ้น พร้อมเสียงปืนดังปัง ปังปังปัง เสียงปืนดังขึ้นอย่างไม่ปราณี ราอูลถูกกระสุนเจาะอก ร่างของเขาทรุดลงกับพื้นอย่างรวดเร็ว ดวงตายังคงจับจ้องที่วารีด้วยความเจ็บปวดที่ไม่อาจลืมได้ วิ่ง ธามตะโกนก่อนจะคว้าข้อมือวารีลากเธอออกจากห้อง ร่างของราอูลนอนอยู่ท่ามกลางความมืดที่ค่อยๆกลืนกินเสียงปืนที่ดังสนั่น ฝนโปรยปลายผ่านช่องหน้าต่างเล็กๆทั่วตรอกแคบ เสียงลมหายใจและหัวใจเต้นระรัวในความเงียบ ก่อนจะมีเสียงฝีเท้าตามมาอย่างหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆ อย่าหันหลังกลับ คุณไม่ต้องหันกลับไปมอง ธามกระซิบบอกด้วยเสียงสั่นพร่า ตรอกแคบในปารีส ฝนโปรยปลายลงมาเป็นม่านบางๆ วารีหายใจหอบ ดวงตาสั่นระริก ข้อมูลในนั้นหมายความว่ามีคนในไฮดราอยู่ในไทย และอาจจะเกี่ยวข้องกับแม่เธอ ธามกล่าวขณะตรวจบาดแผลบนแขนเล็กน้อย วารีเปิดจี้ที่คล้องคอ ภายในคือภาพแม่สมัยยังสาว แม้ว่าความจริงกำลังจะเปิดเผย เธอก็ไม่แน่ใจว่าหัวใจของเธอจะพร้อมรับมันหรือไม่ งั้นเราจะไปหาคำตอบด้วยกัน ธามจับมือวารีแน่น อพาร์ตเมนต์เก่าย่านมองมาด แน่ใจนะว่าเธออยากเปิดประตูนั้น ธามถามเรียบๆ ถ้าฉันไม่พร้อมสู้เพื่อความจริง ก็ไม่มีสิทธิ์เรียกตัวเองว่าลูกแม่หรอก วารีตอบกลับ เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นมาจากอีกฟากหนึ่งของห้อง และเธอก็เห็น แม่ หญิงวัยกลางคนในชุดโค้ทสีครีม ผมหยักศกเกล้าหลวมๆ และดวงตาคู่นั้นที่เธอจำได้ไม่ลืม แม่ไม่ได้ยิ้ม แม่ไม่ได้ร้องไห้ แม่แค่ยืนนิ่ง วินาทีที่เธอเห็นกัน แสงไฟรอบตัวก็เหมือนสลัวลง เหลือเพียงความเงียบระหว่างแม่กับลูก ลูกจำได้ไหม สมุดในท้องหมี เสียงของแม่วารีเบากว่าลมหายใจ วารีพูดไม่ออก น้ำตาคลอเบ้า เธอพยักหน้าเบาๆ ก่อนเดินก้าวเข้าไป วารีกอดแม่แน่น น้ำตาไหลลินออกมาอย่างที่ไม่กล้าให้ใครเห็น แม่คะ หนูคิดถึงแม่มากค่ะ เสียงเธอสั่นพร่าขนาดกอดแม่ แม่อยากให้หนูนึกว่าแม่ตายไปแล้ว ถ้าแม่ยังอยู่ หนูจะไม่มีวันปลอดภัย คำพูดนั้นเหมือนหอกแทงลึกลงไปในหัวใจของวารี โลกของเธอเหมือนสั่นสะท้านอย่างรุนแรงอีกครั้ง แม่เคยทำงานสายลับ เธอถาม น้ำเสียงแผ่วเบา แต่แฝงไปด้วยความอยากรู้ ใช่ แม่เคยอยู่หน่วยข่าวกรองพิเศษ ฝ่ายสืบสวนมาเฟีย พ่อหนูเป็นแหล่งข่าวคนสำคัญ วารีกัดปากจนเจ็บ แล้วทำไมครอบครัวเราต้องแตกสลาย แม่เงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เพราะความจริงบางอย่างมันเจ็บปวดยิ่งกว่าการลืม แม่ต้องแกล้งตายเพื่อปกป้องข้อมูลสำคัญของพ่อ และเพื่อให้หนูได้มีชีวิตที่ปลอดภัยไงลูก วารีน้ำตาไหลลิน หัวใจเหมือนถูกฉีกออกเป็นเสี่ยงๆ หนูเกลียดแม่ไหม วรัญญาถามเสียงแผ่ว หนูไม่รู้ แม่ค่อยๆประคองใบหน้าเล็กไปด้วยมือหยาบกร้าน ไม่เป็นไรนะลูก แม่รู้ แม่รู้ แต่นี่คือสิ่งที่แม่ต้องทำ เพราะถ้าแม่ยังอยู่ หนูจะตกอยู่ในอันตรายมากกว่านี้ เสียงกริ่งดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เสียงธรรมดา แต่เป็นเสียงเตือนภัยที่บีบหัวใจอย่างที่สุด พวกมันมาแล้ว หนึ่งในนั้นคือราอูล ธามบอก เป็นไปไม่ได้ เขาเสี่ยงชีวิตช่วยเรา เขาไม่ได้ช่วย เขาล่อเราเข้ากับดัก เสียงปืนดังสนั่น เสียงกระจกแตกกระจาย ธามยื่นกระบอกปืนให้วารีอีกครั้ง ไม่ต้องกลัว เธอเคยผ่านมาแล้ว แม่เปิดฝาลับใต้พื้น ห้องหลบภัยเชื่อมต่อกับอุโมงค์ใต้ดิน บอกให้ธามพาวารีหนีไป ด็อกเตอร์วารี อย่าหนี สมุดบัญชีอยู่ที่เธอ ราอูลตะโกน ออกมาซะ ฉันไม่อยากให้เธอเจ็บตัว วารีหน้าชาวาบ เธอเคยเชื่อใจเขา ให้ข้อมูลเขา และตอนนี้เขากำลังจะฆ่าเธอ แม่หันมาสบตา ราอูลไม่ได้ทรยศแค่หนูหรอก เขาเคยเป็นลูกศิษย์แม่ แต่สุดท้ายก็เลือกไฮดรา เราไม่มีเวลาแล้ว ธามตะโกน ไปลูก เราต้องไปแล้ว ในโบสถ์นั่นแหละ คือที่ซ่อนสุดท้ายของพ่อ ธามลากวารีและแม่ผ่านทางเดินแคบๆในอพาร์ตเมนต์ อีกอึดใจเดียว ธามพูดกับตัวเองอย่างเหนื่อยล้าแต่ไม่ยอมแพ้ สามชีวิตหายไปในอุโมงค์แห่งความมืด แสงไฟเลือนลางที่ปลายอุโมงค์ไม่ใช่เพียงทางออก แต่มันคือจุดเริ่มต้นของสงครามครั้งใหม่